ขอบหน้าต่างท็อฟฟี่วันนี้ขอเสนอตอน ห้าวีรกรรมของอาจารย์เป่า อันดับที่ห้าเรื่องก็มีอยู่ว่า พี่แกเป็นคนชอบดึงหน้าและหน้ามึนจนทำให้เพื่อนร่วมทีมอยากจะกระโดดถีบหน้าพี่แกแต่ติดที่ว่าพี่แกเป็นน้องชายของเฮียตี
เอ๊ะ
อันดับที่สี่เรื่องก็มีอยู่ว่าพี่แกเป็นคนหน้าหม้อชอบแซวหญิงอยู่ประจำจนบางครั้งพี่แกเสียเงินเป็นแสนแขนก็ยังไม่ได้จับแถมยังต้องมานั่งปวดขมับและเจ็บข้อมือ อันดับที่สาม เรื่องก็มีอยู่ว่าพี่แกเป็นคนชอบเมาเวลาเหล้าเข้าปากก็เหมือนจาพนมเข้าสิงพี่แกพร้อมปะทะทุกเมื่อไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมหรือประชาชนคนทั่วไป อันดับที่สอง เรื่องก็มีอยู่ว่าพี่แกเป็นคนโผงผางทำอะไรไม่ค่อยคิดพี่แกชอบปาขวดเวลาฟิวแกขาดขาด ซึ่งพี่แกเพิ่งโดนแบนไปสองวันหลังจากนั้นพี่แกก็ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและได้กลับมาทำงานหน้าที่เป็นอย่างดี อันดับที่หนึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่าพี่แกเขาชอบทำสิ่งที่ไม่ค่อยคาดคิดและทำให้สมาชิกผิดหวังในตัวพี่แกเป็นอย่างมากล่าสุดพี่แกได้ยืนเยี่ยวออกไปกลางถนนรถผ่านไปผ่านมาพี่แกไม่ค่อยจะสนโลกสักเท่าไหร่ในขณะเดียวกันชาวโลกก็มีคำถามตั้งถามพี่แกว่าระวังโลกจะไม่สนพี่แกบ้างเด้อ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้หากดูแล้วชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจให้ผมและทีมงานขอบหน้าต่างท็อฟฟี่